แล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเมืองทองยังสามารถปั้นเด็กขึ้นมาให้เป็นแกนหลักทั้งสโมสรรวมถึงอาจจะขึ้นไป support ทีมชาติได้มากขึ้นเนี่ยทีมเมืองทองยูไนเต็ดใน gen ใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองกลับมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่แล้วก็ลุ้นแชมป์อีกครั้งได้ไหมอืม
อือฮึ ณเวลานี้มองว่าถ้า บี จี เลือกที่จะกดตั้งแต่แรกเลย
อืม
แล้วก็ขยับตั้งแต่ที่สองเพื่อกดอีกโอกาสอย่างนั้นน่ะ บี จี จะบุกไปชนะได้
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PPTV Sport Talk ครับ สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงคู่บิ๊กแมตช์
ครับ
ของฟุตบอลรีโวไทยลีก
อือฮึ
matchday ที่ สิบ
ครับ
ก็เป็นการพบกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับ บี จี ปทุม
ครับ
ซึ่งเราพูดถึง บี จี ปทุมไปบ้างแล้ว แต่เมืองทองยังไม่ได้พูดถึงเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
อี พี นี้อาจจะเน้นที่เมืองทองนิดหน่อย
ครับ
เยอะหน่อย
อือฮึ
เยอะกว่า บี จี นิดนึงอ่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ
ได้ครับ
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ
อือฮึ
ในที่สุดทีมชาติไทยก็คว้าแชมป์ได้ในรอบ
อืม
เจ็ด ปี และก็เป็นแชมป์แรกนอกกรุงเทพมหานคร
ครับ
อยากให้โค้ชจุนพูดถึงภาพรวมทั้งหมดของทีมชาติไทยที่สามารถคว้าแชมป์คิงคัพได้นะครับ
ก็ดีใจฮะที่เจชนาธิปเองเป็นกัปตันทีมแล้วได้รับเขาเรียกว่ายิงประตูแรกได้ แล้วก็ยิงประตูปิดท้ายได้ในรายการนี้ สิ่งที่มันตามมาคือได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนักเตะรุ่นใหม่ แล้วก็โครงสร้างใหม่ของทีมที่สามารถที่เอามาทดแทนรุ่นพี่ได้นะครับ เราตั้งคำถามกันว่าโอเคในสไตล์การเล่นดีขนาดไหนที่สามารถที่จะไปต่อยอดได้ ที่ภาพชัดเลยคือความไหลลื่นของเกม
ครับ แล้วชุดนี้น่าจะสามารถยืนระยะได้ยาวๆแล้วนะฮะ
ก็เป็นบททดสอบที่สำคัญแหละครับ ว่าเรามีการเตรียมทีมดีขนาดไหนต่อไปกับชุดนี้นะครับ ว่าคนไหนที่จะเป็นแกนหลักแล้ว ในเวลานี้เราเห็นแล้วแกนหลักมีเกือบครบทุกตำแหน่งแล้วครับ
ครับ อ่ะคือสรุปคือหลังจาก Kings Cup ครั้งนี้เนี่ยเราเห็นภาพโดยรวม
อือฮึ ครับ
ถึง line up ของอิชิอิละเหลือแค่โปะแปะต่อเติมนิดๆหน่อยๆเท่านั้นบางตำแหน่งนะครับก็ยังไงก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปเพราะว่าอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
อืม อีกนิดหน่อย ถูกครับ ยินดีครับ ถูกครับ
มาครับเรากลับมาที่เกมคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับ บี จี ปทุม
อือฮึ
ก่อนอื่นเลยนี่โค้ชจุนใส่ชุดนี้มานี่คือชุดซ้อมหรือชุดอะไรครับตอนที่โค้ชรับงานที่
แหม่
บี จี
เวลาใส่ยืนข้างสนามครับ
อ๋อ
นี่สิบปีฮะเสื้อตัวนี้สิบปีแล้ว
ยืนคุมแอคท่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ แอคเยอะไม่ได้โดนขวดขว้าง
<laughs> อ่ะแล้วโค้ชจุนเคยคุม บี จี เจอเมืองทองมาแล้วกี่นัดฮะ
โอ้โห ก็ต้องเอ่อตอนที่เคยเจอกันตอนที่ที่ตอนสมัยมุ้ยไปค้าแข้งที่สเปน ยุคนั้นเป็นยุคที่
ครับ อัลเมเรียอืม
ใช่ใช่ครับเราเจอโค้ชต่างประเทศนะฮะเราก็โอเคเราชนะทั้งเราเจอทั้ง เอฟ เอ คัพเจอทั้งในลีกแล้วชนะสกอร์เดียวกันเลย สองหนึ่งฮะในสกอร์นั้น
ครับ อ่าก็คือแล้วเกมไหนล่ะครับที่โค้ชจุนรู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดในการคุม บี จี เจอกับเมืองทอง
ก็เกม เอฟ เอ คัพแหละครับที่เราชนะเมืองทองแล้วผ่านเข้ารอบแล้วปีนั้นเราได้แชมป์ครับนั่นนะครับมันก็เป็นการต่อยอดที่สำคัญฮะว่า
อ๋อ อืมอืม ครับ
เจอทีมใหญ่เพราะตอนนั้นเมืองทองเป็นทีมที่อยู่หัวตาราง
อืม อ่ะโอเคตอนนี้เรากลับมาพูดถึงทีมเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อย
ครับ
อย่างที่ทราบกันดีว่าเมืองทองยูไนเต็ดก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ขึ้นมาจากดิวิชั่นหนึ่งเดิมขึ้นมาสู่ไทยลีก
อือฮึ อือฮึ
ลีกสูงสุดบนประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เคยเป็นเจ้าบุญทุ่มมาก่อน
ใช่ครับ
แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนนโยบายละ
อืม
เน้นปั้นเด็กแทนโค้ชจุ่นมองตอนนี้เมืองทองเป็นทีมในระดับไหนของไทยลีกครับ
คือถ้าถามว่าผลการแข่งขันผลงานในลีกในฤดูกาลนี้มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร สิ่งที่มันตั้งคำถามว่าโอเคการเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนโค้ชนะครับการได้โค้ชสเปนมานะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยสไตล์การเล่นไปแตกต่างไป
ครับ
แล้วก็ได้ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาสอดแทรกได้
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวต่างชาติอะที่ชัดเจนคือผู้เล่นต่างชาติเมืองทองไม่ได้เป็นผู้เล่นที่ top class ที่สามารถยกระดับทีมได้
ครับ
อันนี้คือจุดแตกต่าง
อือฮึ
และดาวรุ่งขึ้นมาเป็นแกนหลักได้นะครับกัปตันทีมอย่างพี่ชาเองก็เป็นหัวใจของน้องๆนะครับการได้การยืมผู้เล่นจากเอ่อหรือซื้อผู้เล่นจาก
ครับ
บี จี มาประตูเอง
อือฮึ
นะครับแล้วก็
กิตติพงศ์
อ่ากิติพงศ์แล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือไอ้เจ้า กองหลังนะครับ
จักรพันธ์ไพสุวรรณ
จักรพันธ์ไพศวรรณนะครับนั่นแหละครับ
ครับก็ก็ถือว่าเมืองทองตอนนี้เป็นหนึ่งในทีมที่สามารถปั้นดินให้เป็นดาวได้
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเมืองทองยังสามารถ ปั้นเด็กขึ้นมาให้เป็นแกนหลักทั้งสโมสรรวมถึงอาจจะขึ้นไป support ทีมชาติได้มากขึ้นเนี่ย ทีมเมืองทองยูไนเต็ดใน gen ใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองกลับมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่แล้วก็ลุ้นแชมป์อีกครั้งได้ไหม
อือฮึ ต้องให้เวลาเพราะที่บอกแล้วว่าคัดคณะเองฤดูกาลนี้ผลงานดีและเป็นดาวรุ่งที่สอดแทรกมาเองใน สิบเอ็ด ตัวแรกกับทีมชาติได้อันนี้คือหนึ่งตำแหน่ง
ครับ
และที่ชอบคือปรเมศที่บอกว่าเจ้าฟ้องเองเนี่ยโอเคการเล่นเป็นกองหน้าหรือว่าเป็นกองหน้าต่ำได้นะครับนี่ก็สองคนละในในสควอตที่โอกาสที่จะอยู่ทีมชาติชุดใหญ่ยาวๆ
อืม ครับ
นะแล้วตามมาต่อว่าใครอีกที่จะขึ้นมาในณเวลานี้ทรงวุฒิ
อืม
เซนเตอร์อีกคนหนึ่งก็น่าสนใจ
ครับ
นะครับแล้วที่อยากให้ยืนระยะได้คือปรุเชษที่เป็นกองกลาง
อืม
นะครับที่สามารถมีพลังในการยิงบอลแถวสอง
อืม
พวกนี้คือภาพรวมก่อนว่าเฮ้ยเมืองทองสามารถที่จะมีผู้เล่นสควอตทีมที่ขึ้นไปเบียดชุดใหญ่ได้สี่ตำแหน่งแล้ว
อืมอืมหมายถึงทีมชาติชุดใหญ่
ถูกครับ
อ่าแต่อาจจะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นจริงๆหรือเปล่าอันนั้นก็อยู่ที่ในแคมป์
อ่าว่าอีกทีหนึ่ง ถูก
ว่าจะซ้อมให้โดนใจมาซาทาอิชิอิบ้างน้อยแค่ไหน
ถูกครับ
อ่ะเรามาพูดถึงโค้ชคนใหม่ของเมืองทองที่เพิ่งเข้ามาคุมในซีซั่นนี้กันดีกว่าฮะ
ครับ
ทางด้านจีโน่เลตติเอรี่นะครับโค้ชจุนได้ดูเกมเมืองทองแล้วมองว่าทางจีโน่เลตติเอรี่เนี่ยมีแท็กติก ส่วนตัวหรือแท็กติกเด่นของเขาจุดแข็งคืออะไรฮะ
คือในเรื่องของโอเคเราเห็นว่าเกมแรกเขาอาจจะสตาร์ทไม่ดีกับนครราชสีมาที่ไปแพ้ สองหนึ่ง ในการเปิดหัวแต่ในเกมต่อๆมาเนี่ยความผิดพลาดเริ่มน้อยลงนะเสมอเยอะเสมอลางอเองในบอลช้อปปี้แล้วก็ล่าสุดโอเคอาจจะไปแพ้ชุนบุกนะครับแต่ถามว่าในครึ่งแรกทำได้ดีแค่ความไม่เด็ดขาดไม่เฉียบคม
ครับ อืม
แล้วครึ่งหลังมาสตาร์ทเกมเนี่ยมันสามารถยืนระยะไม่ได้ มันก็เลยส่งผลว่าโดนยิงสามประตูรวดเนี่ย
อืม
อ่าแต่ถามว่าสไตล์การเล่นน่าสนใจ เป็นโค้ชที่เล่นเกมรุกได้ดี แล้วก็มีความแน่นอนในเกมรับ
ครับ อืม
อ่าแต่ถามว่าคุณภาพนักเตะไทยใน speed เกมหรือความเด็ดขาดอ่ะมันอาจจะเทียบเท่ากับเกาหลีใต้ไม่ได้อย่างนั้น
อืม แล้วเพราะฉะนั้นถ้าในเกมที่พบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด
ครับ
ในเมื่อทางด้านของจีโน่เนี่ยอาจจะเป็นสไตล์เน้นเกมรุก
อืม อืม
คิดว่าเกมนี้เจอ บีจี ปทุมเนี่ย
ครับ
ที่มาเป็นทีมเยือนเนี่ย
อืม
จะเปิดเกมรุกใส่จะเปิดเกมรุกใส่ บีจี เลยไหม
ก็ บี จี มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การถอดเทกุออกนะครับ แล้วก็ขยับเทกุขึ้นไปเป็น
อืม
director นะครับแล้วก็เอาโค้ชง้วนนะครับ
ครับ
พี่ง้วนเองเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้สอนในช่วงรักษาการ
ครับ อืม
ก็เมื่อไหร่มีการเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นว่าสไตล์การเล่นของ บี จี ก็เปลี่ยนไปนะครับอาจจะเห็นในระบบการเล่นของ
ครับ
บี จี นะว่าเป็นหลังสามหรือหลังสี่นะเวลานี้
อืม
อ่าแต่ถ้า character โดยรวมแล้วยังไงก็ต้องเป็นหลังสามถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะที่ผมบอกตลอดเวลาว่า
ครับ
บี จี เองเนี่ยมีผู้เล่นและเจกลับมาจากทีมชาติ
ครับ
ฟอร์มดีจะเลือกใช้เจในตำแหน่งเดียวกับทีมชาติไหมคือหน้าต่ำ
อืม ครับ
อ่าหรือว่าพี่ง้วนเองอาจจะขยับว่าเฮ้ยการที่เอาคู่เซนเตอร์เด็กไทยเลยไหม
ครับ
ให้โอกาสและความเชื่อมั่น แต่การไปเยือนเมืองทองไม่ยากไอ้ไม่ไม่ไม่ง่ายโทษทีครับ
อืม ไม่ง่าย อืม
ไม่ง่ายเลยเพราะเมืองทองในสนามนี้อาถรรพ์เหมือนกันบีจีมาชนะยากครับ
ครับ อืม แล้วอย่างเงี้ยถ้าโค้ชง้วนเป็นคนที่แบบต้องบอกว่าคลุกคลี
อืม
กับทีมมาตั้งแต่ไม่ว่าจะยุคไหนเปลี่ยนถ่ายยังไง
ครับ
เขาก็ยังอยู่เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งเสมอนะฮะ
ครับ อือฮึ
อย่างเงี้ยเท่ากับว่านักเตะก็ไม่ต้องไปปรับตัวอะไรกับเหมือนไม่ใช่โค้ชใหม่อ่ะก็คือเหมือนคนคุ้นเคยเป็นโค้ชที่พร้อมขึ้นมาเป็น
ครับ อืม
อ่าตัวเป็นตัว standby เพื่อรอกุนซือถาวรจริงๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อย่างนี้แท็กติกจะเล่นเหมือนเดิมเลยไหม
ก็เข้าใจปัญหามากขึ้นแหละแต่ว่าจะแก้ปัญหาได้กับแท็กติกของคู่ต่อสู้อย่างเมืองทองได้ดีขนาดไหนการไปเยือนเมืองทองที่บอกว่าภาพรวมก่อนว่าโอเคคุณจะเห็นว่า
อืม ครับ
บี จี เองในเรื่องของเกมรุกอะณเวลานี้มันมันขาดขาดเกินเกิน
ครับ
แนวรุกมันพึ่งใครไม่ได้นะครับแล้วก็ดูว่าจะจัดตัวยังไงความน่าสนใจหนึ่งระบบการเล่นที่จะต้องจับตาดูเกมนี้สำหรับ
อืม ครับ
บี จี
ครับ
กับสไตล์การเล่นที่มีอะไรที่แตกต่างไปจากเกมที่ผ่านมาคือความไม่ต่อเนื่องเกมนำแล้วเล่นเกมรับแล้วก็ความไม่เล่นเกม
อ่า
pressing
ครับ
อ่าแล้วการที่ speed เกมค่อนข้างจะน้อยภาพพวกนี้เราเห็นว่าโอ้โหเด็กเก่าของ บี จี ไอ้เมืองทองที่อยู่ บี จีก็หลายคนอยู่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เด็ก บี จี ก็ไปอยู่เมืองทองณเวลานี้มันก็อยู่ตรงนี้
<chuckles> ครับ
สิ่งที่มันตามมาคือโอเคเราเห็นว่า บี จี จะไปด้วยสไตล์ไหน
อืม แล้วโค้ชจุนคิดว่าจะไปด้วยสไตล์ไหนครับ
ก็เห็นเด็กไทยได้รับโอกาสเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็มองต่อว่าโอกาสที่คู่นี้ผมยังมองว่า บี จี อาจจะบุกไปแล้วทำได้ดีคือเสมอ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยผมถามอีกนิดนึงว่าเมืองทองเนี่ยเล่นในบ้านเปิดเกมแล้วรุกใส่ บี จี เลยไหม
ด้วยความเจียมตัวแหละ เมืองทองมีทรัพยากรที่น้อยกว่า แต่ก็มองว่าที่แกนหลักว่าจะต่อยอดแล้วจะส่งผลในสไตล์การเล่นขนาดไหน ก็มองว่าเมืองทองเองอ่ะคงต้องระวังตัวเยอะขึ้น เพราะ บี จี มีทรัพยากรที่เปลี่ยนแท็กติกที่สองอ่ะน่ากลัว เมืองทองมีปัญหาว่าแท็กติกแรกสู้ได้ทำได้ดี
ครับ
แต่แท็กติกที่สองเมืองทองจะพลาดพลั้งตลอดเวลา
อืม
ณเวลานี้มองว่าถ้า
อืม
บี จี เลือกที่จะกดตั้งแต่แรกเลย
อืม
แล้วก็ขยับแท็กติกที่สองเพื่อกดอีกโอกาสอย่างนั้นอ่ะ บี จี จะบุกไปชนะได้ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยยาก
อ๋อ คือโค้ชจุ่นกำลังจะบอกว่าถ้าเกมนี้ บี จี ถึงแม้จะเป็นทีมเยือนแต่กล้าบุกไปสู้
ถูกครับ ถูก
กับเมืองทอง
อืม
โอกาสแพ้ก็จะน้อย
น้อย
และอาจจะถึงขั้นชนะเลย
ชนะได้ถูกครับ
แต่ถ้าปล่อยให้เมืองทองได้บุกหรือครองเกมมากกว่า
อืม
และไปเน้นรับ
อืม
ในฐานะทีมเยือนอะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็มีโอกาสโดนเหมือนกัน
ใช่ครับ เราเห็นแล้วครับว่าเมืองทองเคยกดสุโขทัยจากการที่เล่นเกมป้องกันแล้วไปสู่เกมรุก
อ๋อ ครับ แล้วโค้ชจุ่นคิดว่าสกอร์ที่คาดฟันธงกันเล่นๆหน่อย
ได้ครับ
เมืองทองกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด โค้ชจุ่นให้สกอร์เท่าไหร่ดีครับ
บุกไปเสมอกัน สองต่อสอง ครับ
อ่า เท่ากับว่าเมืองทองยูไนเต็ดจะเสมอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดสอง
ครับ
ประตูต่อสอง ใน Big Match ไทยลีก
ครับ
Match Day ที่ สิบ นะครับ และนี่ก็คือ PPTV Sport Talk ในคอนเทนต์ของสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมวันพรุ่งนี้เวลา สี่ทุ่มตรง
อือฮึ
รายการใช้ปากเตะบอลนะครับ เราจะเริ่มไลฟ์กันเนาะทาง YouTube พี พี ที Sport PPTV Sport ช่องนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงทาง
ครับ
Facebook ด้วยก็จะมีคุณต้นวโรดม
อือฮึ
พี่บีแหลมสิงห์นะครับ แล้วก็มีผมดำเนินรายการนะฮะก็ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์คู่ลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
กับเชลซีที่จะคิกออฟตอน สี่ทุ่มครึ่งได้นะครับ
ฟอร์มดีครับ
ส่วนใครที่ดูถึงตอนนี้ยังไม่ได้แชร์รบกวนนะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง พี พี ที วี Sport ใน YouTube แล้วก็รวมถึง Follow ทั้งใน Facebook แล้วก็ TikTok ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ